ขณะนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสเทศนาโปรดอุบาสกอุบาสิกาชาวตำบลบ้านปาตลิ ดังต่อไปนี้ ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีลมีห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นไฉน ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย คนทุศีล ผู้มีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ใหญ่หลวง เพราะเหตุแห่งความประมาท นี้เป็นโทษข้อที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย อนึ่ง โทษข้ออื่นยังมีอีก ชื่อเสียงอันลามกของคนทุศีล ผู้มีศีลวิบัติ ย่อมเฟื่องฟุ้งไป นี้เป็นโทษข้อที่สอง แห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย อนึ่ง โทษข้ออื่นยังมีอีก คนทุศีลมีศีลวิบัติ เข้าไปหาบริษัทใดๆเช่น ขัตติยบริษัท พราหมณบริษัท คหบดีบริษัท สมณบริษัท ย่อมเป็นผู้ครั่นครามขวยเขินเข้าไปหาบริษัทนั้นๆนี้เป็นโทษข้อที่สาม แห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย อนึ่ง โทษข้ออื่นยังมีอีก คนทุศีล ผู้มีศีลวิบัติ ย่อมเป็นผู้หลงทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่สี่ แห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล ดูก่อนคหบดี อนึ่ง โทษข้ออื่นยังมีอีก คนทุศีล ผู้มีศีลวิบัติ เบื้องหน้าแต่กายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก นี้เป็นโทษข้อที่ห้า แห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล มีห้าประการนี้แล